สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DJ. JuBJuB Channel กับเรื่องราวของบอนไซมะพร้าวนะคะ วันนี้จุ๊บจามาเปิด รากสำหรับต้นมะพร้าวต้นนี้มาดูกันค่ะว่า มะพร้าวต้นนี้เนี่ยจะมีรากออกมาเยอะหรือยังนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชม เรื่องราว ของต้นมะพร้าวต้นนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้กับช่อง DJ. JuBJuB Channel กันด้วยนะคะ คือต้นนี้ถือว่า ป่วยมากๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สีขาวๆตรงเนี้ย มดค่ะมด อันนี้ถือว่าเป็นเคสกรณีศึกษานะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ เลี้ยงบอนไซ แล้วอยากจะทำทรงพิสดาร ไม่ว่าจะทรงอะไรก็แล้วแต่แล้วไปตัดรากมันออกด้วนค่ะเนี้ย อย่าหาทำนะคะ เนี่ยตัดรากแบบนี้อย่าทำเด็ดขาดนะคะ คืออันนี้ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะคะ เดี๋ยว ต้องเลี้ยงกันต่อไปค่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะออกมาทรงไหน แต่ถือว่ายังมีใบเขียวๆอยู่นะคะ โอเคลองดูค่ะ ยังมีราก <laughs> ยังมีรากสองรากนะคะ เดี๋ยวลองเลี้ยงดูค่ะว่าจะ ได้ทรงไหนมา แต่ตอนนี้เราจะต้องตัด ตัดส่วนที่มันตายออกก่อน มีมดนะคะ มด มะพร้าวมันหวานค่ะ มันจะมีมดธรรมดา มดมันก็จะ ขึ้นมากิน น้ำมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเลี้ยงให้รากแก้วมันออกมาสักนิดหน่อย ให้มันมีรากใหม่ๆออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ เพื่อนๆดูกัน ว่าจะเป็นทรงไหน สำหรับต้นนี้ ขอเรียกว่าต้นป่วยนะ ต้นป่วย <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดรากออกก่อน มีมดด้วย สวยมาก ที่จริงมันสวยนะเนี่ย สวยแล้ว ขึ้นทรงสวยแล้ว โอ้ย อย่าเพิ่งเอาลงดินนะคะ ต้องแช่น้ำไว้ก่อน เลี้ยงรากใหม่ค่ะ คือมันต้องเป็นขั้นตอนที่เริ่มหนึ่งใหม่อะนะคะ ต้องเริ่มเลี้ยงราก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องแช่น้ำไว้ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาผ้ามา พันไว้